สวนครับผม ไปเก็บไปเรื่อย
เอาขณะนี้เราจะ ตามน้อยไปดูผักหวาน ต้นที่
อัน ไม่เอาไว้ก่อนค่ะ
ติดอันนั้นแล้วนะคะ ติดผลแล้ว
เอาพาดไปนี่ละต้นข้างหลัง เออ ไปพาดไปความสุขที่พอกลับมาเก็บใกล้ๆหน้าบ้าน2 กิโลหลายเติบอยู่เด้
อยู่นี่มันอันประมาณเป็นพันต้นอยู่เนาะหน่อยเนาะ
อะไรค่ะ
ผักหวานหน่อยนะ
ค่ะ
เป็นพันต้นนะคะ เดี๋ยวนี้ปรับเปลี่ยนแล้วหลังจากที่ขยะเทศบาลหยุดเทไปตั้งแต่วันที่14 กุมภาแล้ว ดินน้อยก็ดี เนาะไม่ต้อง
ผลดีค่ะปีนี้
โอ้ต้นสะเดาเต็มเลย ผลดีแต่หัวปีเอา
อีบุกอีหลอด
ผล บก โอ้เขาถอดเนี่ย
ปลาเลยเหรอค่ะ ถ้าอยากกันยุ่งน้ำบัวยุ่งหลายเนี่ย
โอ้มีบ่อน้ำอันนี้ที่เฮ็ดขุดไว้แต่ก่อนให้มันอันนั้น ระบบน้ำน้อยสมบูรณ์หมดแล้วเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
วางไปเกือบหมดทั้งสวนแล้ว
ค่ะ
ยังมีธาตุอาหารหลายอยู่ดอกหน่อย
ค่ะ
ธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยยังหลายยังสมบูรณ์อยู่เนี่ย
มันยังสมบูรณ์อยู่ค่ะอาจารย์
เบิ่งสภาพนี่ยัง เนี่ย
เพราะว่าดินแล้วก็พวกใบไม้พวกเศษไม้ที่วัตถุมันก็
เต็มเลย
หลายน้ำจะทับถมแต่ละปี มีน้ำซอย พวกนี้เคลียร์เบิ้งพวกใบไม้พวกหยังพอนี่จังน้อยเคลียร์ลูกขี้เดียนเต็มเลยค่ะ ใต้ใบไม้ใต้หยังนี่
เอาติเอาเคลียร์เบิ่งดูหน่อยมีอีหลีบ่เนี่ย
ค่ะ
บ่หน่อยตัวเฮาซื่อๆติ
เดี๋ยวต้องไป
เอาจุดใด
เบิ้ง มุม
แต่ว่ากลิ่นมันก็ยังมีแหน่อยู่นะหน่อยเฮายังได้กินอยู่
มันก็ จ้ามันยัง
มันตั้งแต่กุมภามีนา
ค่ะ
อ๋อมันก็เพิ่งเดือนกว่าๆ
บ้านนี้เมษา โอ้โหค่ะเดือน2
เดือนสอ
เดือนแล้ว
งเดือน
แต่ว่าบ่ทันมันแรงดิมันบ่ทันได้ชื้นค่ะอาจารย์
ถ้ามันมีไส้เดือนก็ถือว่าสิ่งแวดล้อมของน้อยมันโอเค
เดี๋ยว มันแรงอยู่เดี๋ยวต้องเบิ่งหม่องมันตุ่มๆที่ได้น้ำ
เพราะว่ามันเป็นไส้เดือนแบบธรรมชาติ
ค่ะ
ที่บ่แม่นเราเลี้ยงอะนะมันเกิดขึ้นเอง
อันฮ้อน ฮ้อนอบเอาแบบโอ้ยใจสิขาดอาจารย์ฝนเพิ่งตก ฮ้อนเฮ็ด ค่ะ เอาเฮ็ด
เป็นธรรมชาติคักอีหลีเด้นี่น้อยแปลงเธอนี่
ยังแต่เอาไม้มาปลูกเสริมค่ะอาจารย์ปีนี้งานปลูกไงงองเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวสักประมาณจัก เดือนใดล่ะพร้อมๆมาน้อยก็ยื่นเลยเด้อยื่น
ค่ะ
เอาภายในปีนี้ล่ะ
ว่าสิแต่งต้นตะโกลงสิเอาตะขบมาเสริมเอาไม้ป่ามาเสริมค่ะ
อืม
ไม้เห็ด
อืม ถือว่าปลูกถ้าน้อยเขาถามก็เป็นเราปลูกแบบ วนเกษตรแบบ
ค่ะ
ภูมิปัญญาผสมผสานจั่งซี้เพราะว่าเรามีพืชหลากหลายแต่สิขอรับรองก็ขอเฉพาะผักหวานป่าก็ได้เพราะว่ามันเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวที่อัน เป็นพระเอกของสวนเราน่ะ
ค่ะ
โอ้ฝนตกแบบนี้สบายเนาะ
อืมดู
แต่ยังว่าล่ะค่ะเรื่องงานรดน้ำน่ะเก็บคอเก็บสายยางกลับไปแล้วค่ะ
อืม
มีแต่งานตัดหญ้าค่ะ
โอ้งานหนักอยู่เดะนี่ <chuckles> งานหลาย
ว้ายหลายค่ะอาจารย์
<chuckles>
แต่ว่าก็ ใช้อยู่ดอกค่ะเรื่องรดน้ำเบาไปตัด
อืมๆแม่นอยู่จัดการเรื่องน้ำได้อย่างอื่นเราก็
แบบนี้ ค่ะ
ดูแลง่ายอยู่
พวกนี้คันเขาตัดไปรอบนึงแล้วมันก็เปื่อยค่ะอาจารย์แห้งถือขวดแห้งเปื่อยไว้
เป็นปุ๋ยอืมอืม
เป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ
เออ อันนี้หลังจากที่เรายกเลิกเขาก็ไป
บ่ปลูกไม้ใหญ่เลยตัวนี้
ทางอื่นเลยเนาะ
ไม้พวกไม้ยางไม้สักบ่ได้ปลูกไว้เลยตัวนี้
อันนี้มีแต่ผักหวานป่าทั้งนั้นนะคะเนี่ย
ไม่ซักกันนี้ค่ะ โอ้ยโคกว่านี้จะถามหาต้นยางค่ะเพี้ยนปลูกจนวิน มันบ่รอดแรงค่ะน้ำก็เพิ่งจะมาสมบูรณ์
จะแกมาขุดบ่ออันนี้ดักไว้
ค่ะ
ขุดไว้ แนวกันชนรอบนอกของน้อยนี่ มันสิเป็นอิหยังนี่ล่ะที่เขาสิ เบิ่ง
หากใหม่ดีนะวันนี้
เอา <chuckles>
<laughs> ช่วงนี้
ให้งูมาอยู่นำแหน่ล่ะน้อย เอออันนี้ต้นผักหวาน
ก็เลย
ยังไม่แก่เท่าไหร่ใช่ไหม
เอ้ย
ต้นนี้
อาจารย์มาเก็บทั้งนี้ก็ได้ค่ะเก็บเอาเป็นลูกๆอันก็ได้ค่ะอันลูกที่เขาเหลืองๆเก็บ
เอาชานมาเก็บ
สีเหลือง
เอาเฉพาะลูกเหลืองๆก่อนก็ได้ค่ะ เก็บใส่ถาดถุงด้วยก็ได้
เก็บใส่ถุงเลยก็ได้
เก็บใส่ถุงด้วยก็ได้
อันนี้เป็นต้น ใบม่อนเนาะอันนี้
พันโคกค่ะค่ะ
โคกติ
ใบ
สายพันโคกค่ะ
เออ
อันนี้ของเขามีจักสายพันธุ์ครับ
หลักๆเป็นสายพันธุ์โคกค่ะใบรี่ใบกลมค่ะ
อ๋อ
สายพันธุ์ใบแหลมบ่คันหลายค่ะกำลัง
แบบ
ใบแหลมส่วนใหญ่มันอยู่ทางสระบุรีบ่ฮึ
เปลี่ยนแปลง บ่ค่ะ
คืออยู่ไส
คือสายพันธุ์ใบแหลมเขาเอิ้นสายพันธุ์ดง
พันดง
อยู่นำป่าทางเมืองเลยจั่งซี้บ่สกลจั่งซี้บ่
สายพันธุ์ดง มี
ทั่วไป
อยู่ทั่วไปค่ะสายพันธุ์ใบแหลม คือเขาจะอยู่ในโซนที่เป็นดงเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
อืม
ถ้าสายพันธุ์โคกนี่เขาจะอยู่ในโซนที่แล้งจักหน่อย
โอ้นั่นทั้งพุ่นนั่นพวงบักใหญ่นะลุงเล่นะเออ
ค่ะเก็บหน่วยที่เขาสุกก่อนนะคะ
โอ้มันสุกนี่มันเละแล้วสุก
ค่ะ
สีเหลือง
อันนี้ออกตั้งแต่เริ่มออกตอนใดน้อยไอ้ต้นรุ่นนี้
เขาออกดอกก็คือช่วงกุมภานะคะอาจารย์
อืมออกดอกกุมภา
ประมาณเดือนกุมภา กุมภาแต่ว่าช่วงขอแต่ว่าผักหวานขอแต่ว่าออกดอกค่ะ ออกดอกปุ๊บนี่คันติดหน่วยซ้ำหัวมีขีดซ้ำเล็บนิ้วก้อยปุ๊บแป๊บเดียวค่ะอาจารย์วืดวืดวืดใหญ่ไว้ค่ะ
อืม
ผักหวานนี่
มันจะซ่าช่วงแรกเนาะ
ซาได้ช่วงแรกช่วงที่เขาออกดอกนี่แหละค่ะ
อืม
ถ้าอากาศ
ของน้อยส่วนมากสิเป็นใบลี่ใบลี่ใบ
ผสมเลยค่ะอาจารย์ทั้งใบลีใบม้วนนะคะ
ผสม ใบลี่ใบม่อนแต่ว่าส่วนมากใบม่อนมันสิมาจากสระบุรีเนาะทางแถบทางพู้น
นี่ อยู่เออจะเป็นประมาณนี้แหละผมได้มาจากเมืองกาญ
ใบลี่ถ้าเออ เออใบลี
ไอ้เขาแพ็คขายแบบอัน
คือเอิ้นง่ายๆก็คือสายพันธุ์โคกนะคะเพราะว่า
อืม
อืม
ถ้าเอาเม็ดมาปลูกสายพันธุ์โคกพ่อแม่เขาทนแล้งบัดที่นี่พอปลูกปุ๊บมันสิมีทั้งใบลีใบกลมอยู่นำกัน
เออ
อืม
อ๋อ
ค่ะจัดอยู่ในประเภทสายพันธุ์โคกคือเขาทนแล้ง
อืม
ปลูกกับดินแบบโคกโคกนี่เขาสิอยู่ได้
อืม
สายพันธุ์ใบแหลมนี่ต้องดินดีหน้าดินต้องร่วนซุยเป็นดินทรายปนดินล้วน
อืม อืม
สายพันธุ์ใบแหลมสายพันธุ์ดง คือพ่อแม่เขาอยู่ในืป่าอุดมสมบูรณ์
อ ม
จะมีทุกภูเขาค่ะจะมีทุกภูเขาเพียงแต่ว่าเขาอยู่คนละโซน
ใบ อืม
อืม
ใบมันจะยาวเรียวกว่าอืม
เออ มีเบิดทุกลักษณะค่ะอาจารย์อยู่ที่ว่าความร้อน
อืม
อยู่ในฮ่มหรือว่ากลางแจ้งแม่นค่ะ
สภาพอากาศ อืม
ถ้าเขาอยู่กลางแจ้งนี่ เขาสิย่อใบของเขาลงเพราะว่าแสงแดด
แล้วก็
แต่ว่าลักษณะเขาสิอันนี้มันสิออกรีรีกว่าอันนั้นมันสิแคบใบมันสิแคบกว่า
เลี้ยงเลี้ยง
ถ้าแบบจังซี่
ถ้า ตรงยอดอืม
อันสายพันธุ์โคกนี่อยู่ที่แรงน้ำเลยค่ะ ถ้าแรงใดอยู่กลางแจ้งก็สร้างคันดินดีมีแร่ธาตุอาหารนี่ใบซ้ำพี่ล่ะ ใบใหญ่
อืม
มันอยู่ที่ดินน้ำค่ะอาจารย์
อืมแม่นอยู่แต่ว่าทรงใบเขาสิบ่คือกันหม้องตรงเนี้ยมันจึงตัวขอบตรงเนี้ยมันจะกว้างกว่าถ้าเป็นไอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของพ่อของพ่อเฉวียนอยู่สุวรรณคูหา
พวกเนี้ยแต่อันนั้นมันจะ แต่อันนั้นถึงใหญ่อะมันจะมีความมันสิมีความโค้งความกลมตรงเนี้ย
ยอดพอๆกันค่ะอาจารย์ พันโคกกับใบแหลม
ฮะสาเหตุที่มันบ่ออกยอดนี่ย้อนหยัง
บ่ตรงเนี้ยมันจะรูปแบบของความโค้งมันจะบ่ค่อยคือกัน
อันนี้มันจะแหลมอยู่นี่
อันนั้นมันสิยาวแบบบ่ใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันสิออกยาวเรียวไป
ค่ะ
อืม
ยาวๆเลยน่ะอันนั้นน่ะ
ค่ะอาจารย์
ฮะ
อันนั้นของไอ้น้อยมันสิมีต้นทางพู้นเดี๋ยวให้น้อยพาไปเบิ่งใบที่แบบยาวแบบ
เออ
อันนั้นสายพันธุ์ดง
นี่
เออยาวเลยแบบดงอะ
ใบกลมๆใหญ่ๆสิ
ค่ะ
ยาวๆเลย
เนี่ย
แต่ส่วนมากฝั่งทางนี้มันสิมีแต่ตัวนี้บ่
มันแล้งค่ะอาจารย์คือดินมันเป็นโคกเบิ่งโลดความสูงระดับความสูงข้างเทิงกับข้างล่าง
ส่วนมากตัวนี้
เขาปรับตัว
เออไอ้